ชิดริมซ้ายนี่เลยจะได้ส่องไฟ ตอนนี้เรามาช่วย รถตกถนนบอจอดตรงนี้จะได้เห็น จอดตรงนี้ ลุงเขาเมานะคะตกถนนมาช่วย
มาจากไหนครับพี่เนี่ย
อยู่ตรงไหนครับลุงพี่ขี่ไม่ลุงเนี่ย เนี่ยเจอเห็น ขึ้นไม่ได้นะ
เมาด้วยนะสิ
เมาวะเนี่ย
เมามามั้งครับเนี่ย
เมาเมา
แล้วจะไปไหนครับจะบ้านอยู่ไหนครับ
ไปไอ้ที่
ไปไหน
โรงพยาบาลในตรงนี้ครับ
เอาลงใส่รองเท้าเลย
บ้านบ้านอยู่ไหน
บึง
ครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้
บึงบึงสีไฟ
บึงไฟไปทางนู้น
ไปทางนู้นครับ
เดินไปทางนู้นดิ
ไปตรงนี้เหรอ
บึงไฟไปทางนี้ครับ
เอารถติดครับ
ได้อยู่ได้อยู่ แล้วยังไงรถไปอ่ะ
นี่เรามาช่วยเหลือเขารถตกถนน
หลุดโค้งหรือไงเนี่ย
ใช่
ไม่เป็นไรไหมน่ะ
ตรงไหนบ้างครับ
ไม่เป็นไร
เอาใส่ใส่เดี๋ยว
ใส่รองเท้าเลยลุง
เอาแล้วไปเลยครับเดี๋ยว
มันเปรี้ยวรถมันเยอะ
นี่ถุงมงถุงมือล่วงมั้ยน่ะใส่หนาว
ขับดีๆนะลุงเดี๋ยวรถสิบล้อจะเอาไปกิน
ไหวไหมล่ะไหวปะ
ไหว
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมได้โทรตาม
พักสตินะครับ
อ่าตั้งสติก่อน
ขอบคุณครับผม
ไหวนะ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่สตาร์ทไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูจะคอยดู
อ่าสตาร์ทเลยนะผม
เดี๋ยวผมจะคอยดูให้ครับพี่แล้วไป
อ่าสตาร์ทไปเลย
เดี๋ยวแม่จะได้ขี่ไปส่ง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
มันเปรียว
สิบล้อเลยพี่มีกำลังไม่มีรถ
เนี่ยไอ้ตรงไอ้นี่เดี๋ยวหูนี่
บึ้งไฟไปทางนี้ครับ
ไปพี่ไปตรงนี้เลยครับพี่
อ่า ทางนู้นมันไปลงช้างทางนี้ไปบึงสีไฟ
ทางนู้นไปเขาลงช้างมันไปสามงามไปอะไรเนี่ย บ้านอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ย
จริงๆแล้วบ้านอยู่แม่ยื้อ
มันอยู่ตรงไหน
อ๋อ
กำแพง
อ๋อแล้วขับมาจากไหนเนี่ย
มาจากนี่แหละ
แล้วมากี่คนเนี่ย
มาคนเดียว
อ่าจ้า
แล้วมาจากไหนเนี่ย
มาจากแม่ยื้อไปส่งไอ้คนงานที่กำแพงเพชรมาไอ้ที่แม่ยื้อมา
อ๋อ
อ๋อแล้วจะกลับ กลับไปไหน
จะกลับจะกลับไปบึงไอ้นี่บึงไฟ
ไปทางนี้ไง
อ่าจ้าสตาร์ทรถไปเลย
ลงบัวไอ้พรชัยไง
ฮะ
บัวไอ้พรชัย
บัว
ไอ้
เดี๋ยวพี่ไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาไปทางบึง
เออ
ตรงนี้นะ
จ้าสตาร์ทรถไปเลยค่อยๆขี่ไป
ไปตรง
ไปโค้งจนถึงวงเวียนอะ
วงเวียน
แล้วค่อยเลี้ยวถึงวงเวียนเลี้ยวขวา
เดี๋ยวนั่งพักที่
ไปไปตรงแจ้งๆก่อนตรงนี้มันเปลี่ยว
เพราะว่าตรงนี้มันเปลี่ยวไง
ไปไปตรงให้ถึงบึง
ที่มีไฟน่ะในบึงอะลุง
แล้วค่อยไปนั่งพักเพราะตรงนั้นมันยังมีไฟมียามตรงนี้มันมันเปลี่ยวเดี๋ยวเขาจะมาปล้นมาจี้เอาด้วย
อันตราย
เอาอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันเปลี่ยวมาก
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเขาจะมาปล้นมาจี้ไงมันวัยรุ่นมันเยอะมันกระเทกมันกำลังเลิก
ขึ้นแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่อยๆไปนะ
ไปไปออกออกหน้าไปก่อนเลยค่อยๆนะ ไม่ต้องไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวจะหลุด
ดึงตัวข้างนอกหลุดแล้วน่ะ
ตัวนอกหลุดแล้ว
ดึงขึ้นลุงข้างนอกอ่ะตัวนอก
เกงตัวนอกอ่ะ
สีดำอ่ะ
ตัวนอกไงหลุดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
เอ
<laughs>
อ
อ๋อ ไอ้นี่เก่งทหารมันให้มา
ใช่จะได้ไม่หนาวใส่ไปเลย
ไปออกเลาะฝั่งนี้ไปเลย
ค่อยๆไปนะใส่เกียร์หนึ่ง
ไม่จะไปลงฝั่งนู้นอีกนะ ค่อยๆไปนะ
ค่อยๆไปนะครับ
ค่อยๆบิดนะ
เนี่ยไปทางนี้เลยไปจนสุดไฟแล้วหรือไม่ก็พักตรงไฟก็ได้ครับ
อ่าค่อยๆไปตั้ง
มีฝรั่งฝรั่ง
นู่นนะ
สติ
อะไรก็
ไปจนสุดนู่นทางนะ
เรา เราต้องเลี้ยวขวาไหม
ไม่ต้องตรงไปเลยไปถึงวงเวียนค่อยเลี้ยว
ไม่ใช่ ไป ตรงถนนเส้นนี้ไปจนถึงวงเวียนอ่ะประมาณสองสามโลเนี่ยหน่อยเดียวสองสามโลเนี่ยไปตามไฟไปเนี่ยเลาะทางตามไฟไปเนี่ย
จะมีวงเวียน โล
เนี่ย
ไปไป
ค่อยๆไปนั่นแหละ
ไปหลายทางเนี่ยเลาะไฟไปเลย
นั่นแหละใครเห็นรูปไอ้เคตกอะอ๋อรถอะไรแค่นะ
จ้า อ่า
ไม่ถึงไอ้เข้อะ
อ่า
ไปเลยรถไม่มีเนี่ยค่อยๆขี่ไป
ไม่ถึงไอ้เข้เราไปตามทางไปตรงนี้มีโคนตรงนี้มันเปลี่ยว
ตรงนั้นยังมีตำรวจมีอะไร
อ่าไปเลย
ตรงนี้เปลี่ยวไม่มีตำรวจแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะอ่าอ่าอ่าค่อยๆค่อย
ไหวแล้ว
ผมพลเมืองดีคร
ๆโอัเค
บ